สวัสดีครับพบกับผมช่อง Don พากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้มาทอดกฐินนะครับบุญกฐิน ที่วัด หนองดู่นะครับลำทะเมนชัยโคราชนะครับเจอช็อตเด็ดครับเจอช็อตเด็ด ช็อตเด็ดนะครับ นี่น่าจะคันที่4หรือคันที่5นี่แหละครับติดเมื่อกี้ผมเอา รถผมดึงเชฟคันนี้นะครับแต่ไม่ขึ้นครับสลิงขาดครับ แล้วก็ได้รถไถมาช่วยนะครับช็อตเด็ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูตอนดึงกันเนาะกำลังผูกกันอยู่ ตามหาช็อตเด็ด
ให้คลิปบ่ ไลฟ์สดหรือว่าใช้กล่องเนี่ย ใช่ไลฟ์สด แม่นกล่อง
ใช่กล้อง นะครับเจ้า ไททันนะครับเจอกับคูโบต้านะครับ ว่าลองดูว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ได้ช็อตเด็ดครับได้ช็อตเด็ด ผูกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับรถไถเป็นพระเอกครับวันนี้ดึงเป็น 3-4 คันแล้ว ครับขึ้นแล้วครับโอ้โห เนี่ยแหละครับ โอเคเรียบร้อยครับ นะครับทริปทำบุญนะครับได้ช็อตเด็ดนะครับโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ